สวัสดีครับ LiquiMoly รังสิตครับ วันนี้มี BMW นะครับ X1 นะฮะคันเบอร์เริ่มเลยนะฮะก็น่าใช้นะฮะอันนี้เป็นเครื่องวางขวางขับหน้านะครับ เปลี่ยนน้ำมัน Liquid Moly นะครับ มาที่ช็อปเราเราก็จะแถม Engine Flush Plus ให้นะฮะทำความสะอาดเครื่องยนต์นะครับลงมือทำงานกัน เครื่องทิ้งไว้นะครับ5-10 นาทีนะทำการถ่ายทิ้งนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ให้พละกำลังที่มากนะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะแต่ว่าระบบเนี่ยก็เปลี่ยนจากขับหลังมาเป็นขับหน้าเลยนะ X1 ใน gen แรกเนี่ยเป็นระบบขับหลังถ้าเป็น X3 เนี่ยขับเคลื่อน4ล้อ อันนี้ก็เป็น pattern เดียวกับ มินินะมินิคูเปอร์ เพื่อนๆที่ใช้ BMW นะครับในย่านรังสิตก็ แวะมาที่ช็อป Liquid Moly ได้นะครับเรา Liquid Moly รังสิตนะครับก็ได้พบปะเพื่อนๆก็ดีใจนะครับตัวนี้เราก็ตั้งใจทำนะครับให้ราคามันย่อมเยานะราคาเราจะถูกกว่าร้านที่อยู่ในเมืองนะเนื่องจากว่าเราเป็นลักษณะ home garage นะครับผมทำที่บ้านนะครับไม่มีลูกน้องนะครับค่าใช้จ่ายเราก็จะ soft กว่าเยอะนะครับคือในเมืองเขาไม่ได้ทำแพงนะคือเขาคิด cost เป็นค่าใช้จ่ายของเขานะไม่ใช่ว่าในเมืองเขาแพงเดี๋ยวจะหาว่าเราไปโจมตีเขาเขาต้องคิดราคานั้นแหละไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้นะครับเราก็มีโปรโมชั่นแถมเพิ่มให้ด้วยนะครับนอกจากว่าเราจะคิดค่าบริการถูกคิดค่าน้ำมันถูกแล้วนะครับเราจะมี Engine Flush Plus แถมให้นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เติมไปแล้วนะก็จะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำมันเสร็จก็เราจะแถมตัว Oil Additive ให้อีกก็เป็นสาร เคลือบเครื่องยนต์นะครับแล้วก็แถมตัวนี้เพิ่มให้อีกนะฮะน้ำมันที่ใช้ก็เป็น Liquid Moly นะครับสังเคราะห์ร้อยนะครับก็เป็นตัว Top Tech นะครับประสิทธิภาพก็พรีเมียมแล้วนะครับสูงสุด top class ของ Liquid Moly เลยเปลี่ยนกรองนะครับ เปลี่ยน O-ring นะแล้วก็เปลี่ยนแหวนรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็เปลี่ยนเป็นชุดนะครับจะได้ ตัดปัญหาเรื่องการรั่วซึมนะไปติดตั้งแล้วก็ไข torque กันครับติดตั้งกรองน้ำมันขึ้นไปเรียบร้อยนะ ไข torque 25 นิวตันน็อตถ่ายน้ำมันนะฮะหมุนได้ด้วยมือนะครับเห็นไหมฮะเกลียวสวยๆนะครับเนี่ยเพิ่งหมด BSI มานะช่างของศูนย์ก็ดูแลอย่างดีนะฮะไม่มีการมา over torque นะครับเนี่ยเราไขเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวไปไขด้วยประแจ torque อีกทีหนึ่งนะครับ service เรียบร้อยนะ X1 นะเดี๋ยวเราเอา ครับเครื่อง BM นะฮะก็เหมาะกับ Liquid Moly Top Tech นะครับตัวนี้ 5W30 เป็นเบอร์ตรงของเขาเลยนะครับ ก็ผ่านมาตรฐาน BMW Long Life 04 นะฮะอยู่ในแอปของ BM นะใช้ได้อย่างมั่นใจนะครับ ก็เช็คค่า TCA แบตเตอรี่ต่อ ตรวจเช็คสุขภาพแบตเตอรี่นะครับ ค่าพวกนี้ถ้าเราอ่านเป็นเราก็มันก็จะบ่งบอกอะไรเราหลายๆอย่างนะฮะเช่น ตัวนี้นะค่า healthy นะสุขภาพนะ CCA นะครับก็จะอยู่ที่200กว่าซึ่งจริงๆเราควรจะมี500ขึ้นไปนะสำหรับรถยนต์ BMW แบตมันลูกเบิ่มเลยนะฮะ นี่ค่าความต้านทานภายใน internal resistance นะฮะจะต้องต่ำกว่า10โอห์ม10มิลลิโอห์มนะตัวนี้ก็11กว่านะก็ถือว่าเริ่มเยอะนะฮะ ถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าเครื่องที่ได้รับการดูแลอย่างดีนะฮะมันจะเงาเงานะมันจะไม่มีคราบรอยไหม้ของน้ำมันเครื่องแดงๆเลยนะใช้น้ำมันเครื่องก็เลือกเกรดน้ำมันเครื่องที่สูงๆนะฮะทนความร้อนได้ดีนะฮะไม่งั้นก็จะมีคราบ ยางเหนียวภายในเครื่องยนต์นะเราเติมOil Additive นะครับตัวนี้เคลือบเครื่องยนต์นะครับแถมให้นะครับก็รวมกับตัว Engine Flush ก็มูลค่าก็ 1,200 นะครับคุ้มนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับ มาเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับก็เต็มพอดี reset ไฟ service เรียบร้อยนะครับ reset ไฟ service เรียบร้อยนะครับแล้วอีกทีหนึ่งก็ปี 2026 หรือว่า 12,000 กิโลนะ ก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับการ service นะครับเครื่องนะครับ Liqui Moly Top Tech นะครับสังเคราะห์ร้อยนะครับ BMW X1 นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับน้ำมันเบรกก็เดือน 3 นะครับ